สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะจะยุติการโอนเงินในวันที่ 30 กันยายน 2563 ล่าสุดใครที่ยังไม่ได้รับเงิน 15,000 บาทจำนวน 5.6 หมื่นคนฟังทางนี้นะคะล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าตามที่ได้เคยแถลงข่าวไปแล้วนั้นว่ากระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการเยียวยา 5,000 บาท หรือมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เสร็จสิ้นแล้วและมีผู้รับสิทธิ์เงินเยียวยาทั้งหมด 15.3 ล้านคน แต่คงเหลือผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาบางส่วนที่กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เนื่องจากเกิดจากปัญหาเกี่ยวกับบัญชีรับเงินเช่นยังไม่มีพร้อมเพย์ ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนหรือบัญชีปิดเป็นต้น กระทรวงการคลังยังคงพยายามโอนเงินซ้ำอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนถึงปัจจุบัน โดยคงเหลือผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จจำนวนประมาณ 56,000 คน ซึ่งกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินซ้ำต่อเนื่องจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 เท่านั้น เพื่อให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 นั้น ดังนั้นสำหรับผู้มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินขอให้ตรวจสอบ ว่าท่านอยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่กระทรวงการคลังโอนเงินไม่สำเร็จหรือไม่ โดยตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ปุ่มสีเขียวเข้มผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ทั้งนี้หากท่านอยู่ในกลุ่มดังกล่าวหรือได้รับข้อความ SMS แจ้งว่าเป็นผู้มีสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จให้รีบไปติดต่อธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีบัญชีอยู่และดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็ว ก่อนวันที่ 28 กันยายน 2563 เพื่อให้สามารถรับเงินโอนจากกระทรวงการคลังได้ทันภายในวันที่ 30 กันยายน 2563 โฆษกกระทรวงการคลังย้ำเพิ่มเติมว่าหลังจากวันที่ 30 กันยายน 2563 กระทรวงการคลังจะพิจารณาปิดโครงการและยุติการโอนเงินดังนั้นขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จเร่งดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็วที่สุด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ